สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง MoreThan Review นะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวหมวกกันน็อคนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหมวกแนว Crossover ของแบรนด์ X-LITE กันนะครับ ที่ส่งตรงจากอิตาลีกันเลยนะครับ ตัวนี้คือตัว X-LITE X สี่ศูนย์สาม GT Carbon นะครับ ซึ่งหมวกรุ่นนี้จะมีจุดเด่นตรงที่สามารถปรับเปลี่ยนหมวกได้หลากหลายแนวในใบเดียวนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอพูดถึงวัสดุเปลือกหมวกก่อนเลยนะครับวัสดุที่ใช้ผลิตหมวกตัวนี้จะทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตซึ่งแน่นอนว่าจะมีน้ำหนักที่เบานะครับทำให้มีความคล่องตัวขณะขับขี่มากขึ้นและส่วนเปลือกหมวกก็จะมีด้วยกันสามขนาดนะครับส่วนรูปทรงก็จะได้หลายแนวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทรงเต็มใบแบบนี้นะครับหรือถอดคางออกก็จะเป็นแบบทรง Jet ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถอดคางออกน่าจะมีปุ่มนี้สีแดงสองอันนะครับกดพร้อมกันเลยกระดานออกแค่นี้เองก็จะเป็นทรง Jet แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นทรงคล้ายหมวกวินเทจเลยจะเป็นแบบเปิดหน้าแบบนี้แล้วก็ถอดชิวออกนะครับกดลงไปแบบนี้ชิวก็จะเด้งออกอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ จะได้เป็นทรงแบบนี้มาและในคู่มือนะครับจะแถมตัวปิดช่องตรงนี้นะครับมาให้นะครับก็จะมาใส่ตรงบริเวณที่เราเอาคางนี้ออกนะครับก็จะปิดอย่างนี้เลยก็จะมีบอกว่า left right อะไรพวกนี้นะครับ แค่นี้เองแล้วก็จะมีตัวปิดตรงนี้นะครับของชิวเราจะใส่คางนี้เลยนะครับนี่ง่ายๆกดลงไปเลย ง่ายมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเอาแว่นลง ก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีรูปแบบสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแบบที่ใส่คางคืนเข้าไปนะครับทรงก็จะเหมือนหมวกวิบากเลยนี่ก็จะแกะตรงที่เราใส่เมื่อกี้ออกไปก่อนก่อนใส่ก็กดสีแดงนี้ลงก่อนนะครับนี่ นี่เป็นทรงนี้เลย ถ้าถามว่าเหมาะกับการขับขี่แบบไหนนะครับผมว่าได้ทุกแนวเลยนะครับจะขี่ในเมืองหรือขี่ท่องเที่ยวแบบทัวริงก็ได้นะครับต่อมานะครับในเรื่องของช่องลมช่องลมเข้าของรุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันสองช่องทางนะครับก็คือบริเวณตรงศีรษะตรงนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ ตรงปากอีกหนึ่งจุด ส่วนช่องลมออกก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ด้านหลังช่วงบริเวณนี้สองช่องทางครับทางซ้ายและทางขวา และช่องลมนะครับบริเวณตรงศีรษะตรงนี้นะครับนี่จะช่วยในเรื่องการไหลเวียนของลมจะเป็นแบบระบบเทคโนโลยี Air Booster นะครับซึ่งจะมีหน้าที่กระจายอากาศภายในหมวกได้ดีนะครับทำให้ศีรษะของเราเย็นสบายนะครับมาดูกันต่อที่ shield นะครับ shield ก็จะเป็นแบบ Max Visor นะครับซึ่งจะมีมุมมองที่กว้างแบบพิเศษเลยทำให้มีทัศนวิสัยนะครับในการมองที่ดีขึ้นนะครับและตัว shield นะครับยังรองรับการใส่แผ่นกันฝ้าพร้อมด้วยเคลือบสารกันรอยขีดข่วนมาให้อีกด้วยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นแว่นกันแดดนี่ตรงนี้เลยข้างๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอันดับแรกเลยก็เลื่อน shield ขึ้นก่อนเนี่ย เลื่อนลงมานะครับตัวแว่นกันแดดของ X สี่ศูนย์สาม GT ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ วี พี เอส ที่ผลิตจากวัสดุเล็กเส้นนะครับจะมองได้สบายตาไม่หลอกตานะครับถนอมสายตาให้ความเข้มที่ไม่มืดหรือสว่างเกินไปจะมีเฉพาะของแบรนด์ Nolan โดยเฉพาะเลยนะครับและยางเคลือบสารป้องกันนะครับรอยขีดข่วนและสารป้องกันการเกิดฝ้านะครับรวมถึงสามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้ถึง สี่ร้อย นาโนเมตรเลยนะครับ ต่อไปเป็นนวมนะครับ ตัวนวมก็จะเป็นแบบ Clima Comfort จะนุ่มเย็นสบายนะครับ แล้วก็ไม่อับชื้นนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้เป็นนวมรองคอนะครับนี่เดี๋ยวผมจะถอดมาให้ดูนะครับอันดับแรกเลยก็จะถอด ตัวคางนี้ออกก่อน ตัวตัวนี้นะครับ ก่อนจะถอดก็จะมีมันจะมีตัวล็อกตรงนี้ครับ ไว้สองจุดก็ดึงออกก่อน อย่างนี้นะครับนี่ต่อมาครับก็แกะตรงนี้ออกก่อนนะครับนวมแก้ม นี่นะครับ จะมี ตัวนวมคอมันจะยึดอยู่ตรงตรงนี้นะครับนี่แป๊กนี้ก็ดึงมันออกมา อย่างนี้นะครับนี่ทั้งเหมือนกันเลยสองข้างนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ นวมคอก็จะติดมากับนวมหัวเลยนะครับจะไม่ค่อยหนามากนะครับและส่วนตรงนวมคอนี้นะครับจะถูกตกแต่งด้วยหนังสังเคราะห์ด้วยนะครับมันทำหน้าที่ช่วยในเรื่องของการลมเข้าไปภายในหมวกนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของทำให้หมวกมีเสียงที่เงียบขึ้นนะครับต่อมาเป็นนวมแก้มนะครับนี่จริงๆควรถอดนวมแก้มออกมาก่อนนะครับแต่อันนี้ผมถอดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ แก้มนะครับผมถอดมาให้แค่ฝั่งเดียวก่อนนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นแผ่นปิดใต้คางก็จะติดอยู่ฝั่งนี้นะครับก็จะมีแป๊กสามจุด ก็จะเป็นในลักษณะนี้แบบนี้นะครับนี่แผ่นปิดใต้คางแผ่นปิดใต้คางนี้ก็จะช่วยในเรื่องของลมหัวเข้าหมวกนะครับ ครับส่วนสายรัดคางนะครับก็มาในรูปแบบของ micro lock สองชั้นนะครับเป็นแบบนี้เลยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับตอนเปิดก็ดึงสีแดงนี้ออก ตอนใส่ก็เล็กไปเลย แบบนี้ เองนะครับง่ายๆนะครับและตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ไว้สำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับ เอ็นคอม นะครับ ส่วนเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยนะครับ X-LITE นะครับ X สี่ศูนย์สาม GT ตัวนี้นะครับก็ยังผ่านมาตรฐาน T ทับ J Homologate อีกด้วยนะครับ โดยผ่านการทดสอบมาตรฐานขณะที่ยกคางขึ้นนะครับคือตัว J นะครับและทดสอบในขณะที่ปิดคางลงคือตัว P นะครับ โดยได้รับการรับรองจาก ยู เอ็น อี ซี อี นะครับและยังผ่านมาตรฐานมอกของบ้านเราอีกด้วยนะครับ ส่วนไซส์นะครับก็จะมี S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กรัมนะครับ บวกลบ ห้าสิบ ขึ้นอยู่กับขนาดของเปลือกหมวกด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ